ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองที่ ทางด้านช่างทำบ้านแล้วก็ ทีมงานนะคะ ได้ทำการ เริ่มต่อเติมนะคะวันที่สองค่ะด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่เริ่มก่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ด้านข้างก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ นี่ ค่ะช่องแสง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านข้างกันค่ะ นี่ จะเป็นประมาณลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวช่างก็จะทำการ ฉาบ นะคะ นี่ข้างด้านนี้เนาะ โครงหลังคาค่ะช่างก็ได้ทำการ เชื่อมโดยการใช้โครงเหล็กนะคะ นี่หลังคาตัวนี้ก็คงจะต้องเอาออกเนาะเป็นการต่อเติม ต่อจากชายคาบ้านหลังเก่านะคะ นี่ อยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราดู เราดูมุมกว้างด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้ เราก็ทำการปิดนะคะ ด้านใต้ของ บ้านนะคะด้วยการ ใส่ช่องแสงนะคะ ปิดด้วยปูน ประมาณนี้นะคะ